ขอเรียนเชิญคุณกิตติศักดิ์วิโรจน์ครับสมาคมชาวสวนยางและสวนปาล์มน้ำมันเชิญครับ
จากเครือข่ายชาวสวนยางได้ประกาศจะชุมนุมเรียกร้อง ให้รัฐบาลแก้ไขวิธีการช่วยเหลือ ให้ถึงมือเกษตรกรอย่างแท้จริง ไม่เอื้อประโยชน์ให้แก่พ่อค้า จะแก้ปัญหาอย่างไรให้เกษตรกรได้ ได้รับประโยชน์ ทั้งระยะสั้นและระยะยาวเรื่องนี้สปช.มีความคิดเห็นอย่างไรครับ
อาจารย์ณรงค์ก่อนดีไหมครับ
คุยสองเรื่องเลยนะครับ เรื่องยางกับเรื่องปาล์ม วันนี้ถ้าใครไปดู แอปพลิเคชันราคายาง จะบอกว่า ห้าสิบห้าบาท เจ็ดสิบสาม สตางค์
นี่คือราคาที่
ที่ประกาศ
ที่ตลาดกลาง
ที่ตลาดกลาง ใครไปขายได้บ้างไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ส่ายหน้ากันหมดว่าไม่ได้
ผมเองก็เคยไปขาย ผมขาย สี่สิบเจ็ด บาท จากราคาที่ประกาศ ห้าสิบห้า บาท คำถามก็คือรัฐบาลก็สงสัย ว่าก็ช่วยไปแล้ว ราคาขึ้นไปแล้ว แล้วทำไมยังขายในราคาต่ำอยู่อีก ถ้าจะไปขายที่ราคาตลาดกลาง ไปรออยู่หนึ่งสัปดาห์ ไปรออยู่หนึ่งสัปดาห์ และยางเนี่ยก็จะถูกคัดคุณภาพ ถ้ายางใช้ไม่ได้ กลับไป ไม่ซื้อ ถามว่ามีชาวสวนประเทศไหนบ้างไหมครับ ที่จะไปรอหนึ่งสัปดาห์เพียงเพื่อจะขายได้หรือขายไม่ได้ เขาก็ไปขายตลาดใกล้ๆบ้าน ในราคา สี่สิบเจ็ด บาท วันนี้ราคาที่ประกาศ ห้าสิบห้า บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ที่ว่านี้ เขาบอกว่าถ้าแค่นซื้อได้เนี่ยเขาซื้อ ห้าสิบเอ็ด บาท เท่านั้นแหละ เก่งแล้วนะครับ ห้าสิบเอ็ด บาท คำถามก็คือ แล้วใครไปขายในราคาที่ที่ว่านั้น คำตอบก็คือรถเทรลเลอร์ ชาวสวนที่นั่งอยู่ที่นี่หรืออยู่ที่บ้าน มีรถเทรลเลอร์กี่คนครับ ก็มีแต่เจ้าของบริษัทมือ คนกลาง รายใหญ่ๆ ที่รวบรวมยางของชาวบ้าน เอาไปขายที่ตลาดกลาง
ครับ
ในราคาแบบนั้น
กระทู้นี้เขาถามว่าจะแก้ปัญหาทั้งระยะสั้นระยะยาวอย่างไรดีครับ
ก็ให้ชาวบ้านเขาขายได้ในราคาที่ว่านั้นได้ไหมครับ วิธีการง่ายนิดเดียว เอาเงินไปไว้ที่กองทุนหมู่บ้าน ให้ชาวบ้านเขาซื้ออย่างนั้น เขาซื้อราคาตามที่ประกาศ ไม่ใช่เอาไว้ตรงกลาง อย่างที่เห็นอยู่ นั่นคือเรื่องราคายาง ทีนี้ราคาปาล์ม ชาวบ้าน ราขายปาล์มราคาถูกมาไม่รู้สักกี่เดือนกี่ปีละ วันนี้ปาล์มออกน้อยลง ราคาปาล์มสูงขึ้น จากที่เคยขายได้ สี่สิบสอง สี่บาทยี่สิบ สามบาทแปดสิบ วันนี้ราคาปาล์มวิ่งไปถึงหกบาทห้าสิบสตางค์
อืม
ก็มีมือดีอีกละ ที่ไปประกาศว่า ปาล์มจะขาดแคลน เพราะฉะนั้นสั่งน้ำมันปาล์มจากนอกเข้ามา พอประกาศเปรี้ยงเดียว ราคาปาล์มตกอีก
เออ
อยู่ดีๆบ้างไม่ได้หรือยังไง อยู่เฉยๆบ้างไม่ได้หรืออย่างไร ให้ชาวสวนปาล์มที่เขาเดือดร้อนได้ขายปาล์มในราคาที่สูงบ้าง
ครับ
มันจะเป็นจะตายหรืออย่างไร
อืม
เพราะฉะนั้น ถามว่าวันนี้ชาวสวนยาง ราคายางตกต่ำ แน่นอนเรายอมรับว่ากลไกการตลาดมีส่วนสำคัญ
ครับ
แต่กลไกการบริหารจัดการมีปัญหาที่ไม่สามารถที่จะทำให้ถึงมือชาวบ้านได้
ครับ
กลไกของรัฐเอง ที่ในบางครั้งบางหน ปล่อยให้มันเป็นเป็นกลไกตลาด เมื่อน้ำมันปาล์มมันน้อย ก็ปล่อยให้มันขึ้นราคาไปบ้าง กิโลละบาท ใครจะเดือดร้อนบ้าง ใครจะกินน้ำมันปาล์มทุกวันบ้างไหมครับ
อืม
ชาวบ้านก็จะได้ขายในราคาที่มันสูงขึ้น กับราคาที่มันเคยต่ำแต่เดิม ก็ถัวเฉลี่ยกัน ปัญหาก็คือจริงใจที่จะแก้ปัญหากับชาวบ้านหรือเปล่าล่ะครับ
ครับครับขอบพระคุณครับคุณนพดลครับ
ความจริงเรื่องนี้นะครับตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย รัฐบาลไม่เคยส่งเสริมให้เราปลูกยางนะครับแล้วก็ไม่เคยส่งเสริมให้เราปลูกปาล์ม ยางปาล์มที่สุราษฎร์ที่ที่ในภาคใต้ที่ปลูกขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามีกลไกการตลาดจากสิงคโปร์ต้องการยาง ก็เลยปลูกจากมาเลแล้วก็ทะลักขึ้นมาทางใต้แล้วก็ขึ้นมาวันนี้เราก็ยังใช้พันยางของมาเลเซียนะครับที่บอกว่า อาร์ อาร์ ไอ เอ็ม หกร้อยเนี่ยคือ Rubber Research Institution of Malaysia
อืม
เบอร์หกร้อยแปลว่าตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับกรมวิชาการเกษตรของเราเนี่ยล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ไม่เคยที่จะชี้นำชาวบ้านในเรื่องที่มันถูกต้องนั่นคือเกษตรนะครับพอขยับมาเป็นพาณิชย์ อันนี้ยิ่งร้ายใหญ่เลย ความล้มเหลวของประเทศไทยเนี่ยคือเราทำเกษตรได้ทุกอย่างแต่เราขายไม่เป็น
อืม
พอเราขายไม่เป็นเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยทำหน้าที่คือคุมโควต้า อย่างที่ผมเรียนครับอนุญาตให้ขุนนางวางเพลิงไม่อนุญาตให้ชาวบ้านจุดตะเกียงพอได้โควต้ามาปุ๊บก็มาแบ่งกันในโต๊ะไม่กี่คน คนที่ได้โควต้ามาก็จัดการทำตามโควต้าส่วนเหลือมก็อยู่ในพวกนี้ทั้งหมดเป็นกำไร เวลาเวลากำไรก็อยู่ในมือพ่อค้าเวลาขาดทุนครับพ่อค้าพวกนี้ก็มากดราคาว่าทำยังไงให้เกษตรกรขายได้ต่ำกว่านี้เขาจะได้มีกำไรเท่าเดิมเพราะฉะนั้น เป็นพ่อค้าในเมืองไทยนะครับขึ้นก็ได้ ลงก็ได้
อืม
คำถามคือแล้วทำไมไม่มาเป็นพ่อค้ากันเสียเอง ไม่มีใครห้าม
อืม
แต่กลไกการตลาดที่เราจะเป็นพ่อค้าเสียเองเนี่ยตั้งแต่สหกรณ์นะครับเกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่เคยคิดจะพึ่งตัวเอง
อ่า ครับ
เกิดขึ้นมาก็คิดแต่ว่ารัฐจะมีโครงการช่วยเหลืออะไรบ้าง
อืม
ประเทศไทยนะครับถูกดูแลเหมือนกับลิงขอทานนะครับ ธรรมดาอยู่ที่พงไพรเนี่ยก็หากินเองได้อยู่ๆพอรัฐบาลมาดูแลเมื่อไหร่เนี่ยก็รอรัฐบาลผ่านมาแล้วก็จะโยนอาหารมาให้อยู่ข้างถนน
อืม
เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับมันแก้ปัญหาไม่ได้ ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ปฏิรูปจะทำยังไง ต้องปฏิรูปปฏิรูปครับปฏิรูปด่วนเลยก็คือกระทรวงเกษตรวันนี้หน่วยงานเยอะเกินไป หน่วยงานที่ไม่ได้เกิดประโยชน์กับพื้นที่เนี่ยเอาออกไปเถอะครับ ปศุสัตว์ในสุราษฎร์เนี่ยเราไม่ได้ต้องการเลยเอามาไว้ก็เกะกะ
อืม
ศูนย์พันธุ์ข้าวในสุราษฎร์วันนี้เราไม่ได้ปลูกข้าวแล้วเอาไปเถอะเกะกะ
อืม
เงินพวกนี้นะครับถ้าเราไม่เสียมากมายมหาศาลเนี่ยค่าพรีเมียมยางค่าอะไรพวกนี้ต่างๆมันก็จะกลับมาเป็นผลประโยชน์ชาวบ้านวันนี้คือเราเลี้ยงพรรคราชการเนี่ยมากเกินไปประเทศไทยเรามีข้าราชการห้าล้านกว่าคน ประเทศเรามีแค่หกสิบกว่าล้านคนแต่เรามีข้าราชการตั้งห้าล้านคนถามว่าข้าราชการทำอะไรกันมั่งประชุมสัมมนาประชุมสัมมนา
อืม
มีเงินมาถามว่าทำยังไงบอกว่าต้องไปจ้างพ่อค้ามาทำไม่ว่าถนนหนทางไม่ว่าเรื่องการซื้อการขายทุกอย่างต้องจ้างพ่อค้ามาทำก็อย่างที่อาจารย์ณรงค์ว่าครับพอพ่อค้าทำเงินแทรกแซงมาแล้วพ่อค้าก็ไปบอกรัฐบาลบอกว่า เดี๋ยวจะปิดถนนนะถ้าไม่มารัฐบาลก็ปล่อยเงินมาพอปล่อยเงินมาพ่อค้าก็เอามาใส่ให้เต็มสต็อก พอเต็มสต็อกแล้วรัฐบาลไปไหนครับจ้างพ่อค้าเก็บอีก
อืม
สต็อกที่เหลือเนี่ยพ่อค้าเก็บ
ครับ
ต่างประเทศเขามองไงครับต่างประเทศเขามองว่าเมื่อไหร่รัฐบาลไทยเริ่มแทรกแซงราคาเมื่อนั้นเขาหยุดซื้อ
อืม
โรงงานเขามีมลภัณฑ์กันชนอยู่ดีๆพอรัฐบาลแทรกแซงปุ๊บเขาก็หยุดซื้อเพราะว่ารอให้ราคามันตก
ครับ
แล้วตลอดเวลาคือรัฐบาลแทรกแซงราคาเมื่อไหร่ราคามันก็จะตก
อืม
แล้วพอมันตกได้ที่เขาก็ซื้อข้าว เขาก็ค่อยๆทยอยซื้อข้าว พอซื้อข้าวพอมันจะตกเขาก็หยุดซื้อเวลาราคามันขึ้นเมื่อไหร่เขาก็หยุดซื้อ
ครับ
พอหยุดซื้อชาวบ้านตกใจ วันนี้ถามชาวสวนยางครับถ้า ราคายางตกเนี่ยนะครับเราจะรีบขายยางหรือเราจะเก็บยางไว้ครับ
เออเก็บหรือขายนะ
เรารีบขายเรารีบขายเรากลัวตกอีก
เออ
เพราะสิ่งที่เราทำน่ะนะครับมันมันย้อนกลไกการตลาดทั้งหมดเลยเราตีไพ่ให้เขากินทั้งหมดเลย แล้วเราบอกว่ารัฐบาลไม่ช่วย
อืม
ผมว่าปัญหานะครับเราต้องช่วยกัน คือชาวบ้านก็ต้องช่วยชาวบ้านช่วยตัวเอง การทำธุรกิจนะครับมันมีแค่สองบรรทัดเองบรรทัดที่หนึ่งคือรายได้ลบรายจ่ายเท่ากับกำไร
อืม
วันนี้ท่านปิดประตูรายจ่ายแล้วหรือยัง
อืม
ถ้าถ้าท่านทำแล้วไม่มีกำไรท่านทำธุรกิจไปทำสวนยางไปสุดท้ายท่านต้องต้องขายสวนเพราะว่ารายได้กับรายจ่ายไม่สมดุล
ครับ อืม
ทีนี้ถ้ารายรายได้เราไม่สามารถจะจัดการได้เรามาจัดการรายจ่ายได้ไหม
โอ้
นั่นคือบรรทัดที่หนึ่ง
ครับ
บรรทัดที่สองครับทรัพย์สินเท่ากับหนี้สินบวกส่วนเจ้าของเวลาเราขายยางได้ดีๆนะครับ เงินเนี่ยแทนที่จะเป็นทรัพย์สินที่เราไปออมในธนาคาร มันกลายเป็นรถยนต์และรถยนต์
ไปซื้อปิกอัพ
ปิกอัพเป็นบ้านใหม่ แล้วทั้งปิกอัพทั้งบ้านใหม่มันไม่ได้อยู่ในเรื่องของการเป็นทรัพย์สินที่มันก่อให้เกิดรายได้
อืม
แล้วมันไม่ได้ทรัพย์สินที่เกิดจากรายได้ที่ตัวเองกำไรมาทั้งหมดไปทำ
ครับ
มันเป็นภาคที่ทั้งทรัพย์สินทั้งหนี้สินเกิดขึ้นมาพร้อมกัน
ครับ
ฝ่ายทรัพย์สินผ่านไปหนึ่งปีมันเสื่อมค่าลง
อืม
ฝ่ายหนี้สินมันผ่านไปหนึ่งปีดอกเบี้ยมันขึ้นส่วนของเจ้าของหมดไปโดยไม่รู้ตัววันนี้ถ้าถามชาวสวนยางว่าราคายางตกระหว่างเลิกผ่อนรถยนต์กับโค่นต้นยางมาขายเพื่อไปผ่อนรถยนต์เนี่ยเลือกข้างไหน
อืม เออ
เลือกข้างไหนครับ เลือกโค่นต้นยางผิดอีกครับ
เออ
ห่านทองคำกำลังออกไข่มามันใบเล็กไม่ทันใจฆ่าแม่ห่านแล้วบอกว่าจะเอาไข่ทองคำใบใหญ่ๆพอโค่นต้นยางแล้วรออีกกี่ปีครับ
เจ็ดปี
เจ็ดปีวันนี้เรียกร้องพอราคายางมันขึ้นปีหน้าเนี่ยถามว่าโค่นต้นยางไปแล้วได้ไหม
ขายปิกอัพก่อนเลย
วงจรความยากจนก็จะจนตลอด
อืม
นั้นถ้าจะแก้ปัญหาทางออกของปัญหาวันนี้ขายทรัพย์สินที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ไม่ก่อให้เกิดการผลิตเนี่ยออกไปก่อน
ครับ
แล้วกลับมาดูแลต้นทุนตัวเองผมคิดว่าอย่าไปหวังพึ่งใครครับ เราต้องหวังพึ่งตัวเองก่อนครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ เชิญคุณกิติศักดิ์ครับ คุณเอง
ระยะยาวมีทางออก หนึ่ง ทำตามที่อบจ สิบสี่จังหวัดภาคใต้เขาเสนอไป
คือ
อบจทั้งสิบสี่จังหวัดภาคใต้เขาเสนอไปผสมยางมะตอยทำถนน
อ๋อ ครับ โอเค หนึ่งนะสอง
นะครับ สองแปรรูปเองในประเทศไทยครับ
ครับ
อย่าไปหวังพึ่งตลาดต่างประเทศ
ครับ สามครับ
นะครับ เจ็ด แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ส่งออกต่างประเทศใช้ในประเทศ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นปัจจุบันนี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราทำตัวเลขเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ให้ใกล้ชิดกันหน่อย
ครับ
นะครับแล้วจะเป็นผลสำเร็จ
โอเคครับครับ
นะครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ เชิญครับ
ผมเองเป็นเกษตรกรชาวสวนยางตัวจริงนะครับแต่ที่ผ่านมาผมบอกได้เลยว่ารัฐบาลส่งเสริมในทางที่ผิดมาตลอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของให้ทุนไร่ละ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ให้เงินมาซื้อยางแผ่นเพราะว่าเกษตรกรเดี๋ยวนี้นะครับ ขายน้ำยางทั้งหมดครับถ้ารัฐบาลส่งเสริมจริงๆควรจะส่งเสริมลงมาที่จุดรับซื้อน้ำยางนะครับถึงจะถูกถูกจุดนะครับในการในการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรนะครับเพราะว่า นายทุนนะครับเป็นผู้รับซื้อน้ำยางแล้วเอาไปผลิตเป็นแผ่นนะครับแล้วก็พาไปขายพอรัฐบาลให้โควต้ามาในเรื่องของราคายางแผ่นเข้าทางนายทุนนะครับ
ครับ
เนี่ยมันเป็นแบบนี้มาตลอดนะครับรัฐบาลช่วยไม่ถูกจุดในขณะนี้มีเสียงเรียกร้องจากสมาคมต่างๆของชาวสวนยางนะครับบอกว่ารัฐบาลทำไมไม่มองว่าคนที่เป็น ชาวสวนจริงๆอ่ะ ขณะนี้ไม่สามารถที่จะผลิตยางแผ่นได้
ครับ
คนที่จะผลิตยางแผ่นได้ก็ต้องมีร้อยไร่ขึ้นไปแล้วก็มีลูกจ้างบังคับให้ท่านผลิตแผ่นถึงจะทำได้ครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
เชิญครับ สุภาพสตรีครับ
ค่ะในฐานะที่เคยทำงานกองทุนสงเคราะห์ตามทำสวนยางมา ยี่สิบสาม ปีนะคะ ชาวสวนไม่เคยช่วยตัวเอง โรงรมโรงเรือนนี้ค่ะมีทั่วทุกตำบลเลยค่ะ ตอนรัฐบาลให้มานะคะ แต่ชาวสวนนี้ก็ขายน้ำยางก็ขายกันเองค่ะ ไม่เคยช่วยตัวเอง เพราะฉะนั้นต้องแบบที่คุณนพดลว่าค่ะ จะชั่วจะดีอยู่ที่ตัวทำจะสูงจะต่ำต้องทำตัวเจ้าของสวนต้องช่วยช่วยตัวเองค่ะ อย่าไปโทษแต่รัฐบาลอย่างเดียวนะคะ ขอบคุณค่ะ
เรื่องนี้ผมศึกษามา พอสมควรนะครับ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะใจ
กองทุนเนี่ย กองทุนเนี่ยต้องต้องขออภัยนะครับต้องขออภัยครับความเห็นความคิดเห็นแย้งกันครับ
ใจเย็นฮะ
กองทุนเนี่ยเขาไม่โทษเลยนะครับ เพราะกองทุนเนี่ยมีหน้าที่เก็บเงินเซตจากการส่งออกยาง แล้วเก็บมาส่งเสริมพวกเรา
เงินส่งออก ครับ
พวกเราก็ไปปลูกไปสร้างไปผลิตนะครับเพราะฉะนั้นกองทุนอยู่เฉยๆครับ
ครับโอเคขอบคุณฮะ
ตอนนี้เราไม่ได้ว่ากองทุนแม้แต่น้อยนะครับ
ขอบคุณฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะผม ใจเย็นฮะผมไม่อนุญาตให้อภิปรายเรื่องนี้นะครับมันเป็นเชิญเชิญฮะ
เอ่อเรื่องยางพารานะครับผมว่า ต้องให้ความเป็นธรรมกันทุกฝ่าย
อืม
บอกแล้วนะครับรัฐบาลประกาศแล้วว่าให้แปดสิบเอาไหมกูไม่เอา กูเอาร้อยยี่เห็นไหมนะรัฐบาลเถอะ เห็นไหม จะเป็นถนน คุณอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ชาวบ้านปวดหัวหมดแล้ว นะครับตอนราคายางดี เอาต้นห่อออกหมด
อืม
พอราคาดีโค่นยาง คนไทยทำอยู่อย่างนี้มาตลอดครับ
อืม
ผมเองประธานเครือข่ายสุราษฎร์รวมใจสิบเก้าจังหวัดเรื่องที่ดินทำกิน เรื่องยางพารานะครับถ้าพูดกันจริงๆแล้วอย่างที่คุณประเสริฐแก้วรัตน์พูดเมื่อกี้ รัฐบาลก็น่าเห็นใจกลัวไปหมดแล้วตอนนี้นายกเองก็แกกลัวแล้ว
จะทำยังไงจะแก้ปัญหา
กลัวว่าจะขึ้นไปกรุงเทพทำอย่างไรครับ คือยางนี่ครับนะถ้าให้ดีนะครับเงินกองทุนที่เอาให้สวนยางเนี่ยให้คนที่ขายน้ำยาง เพราะไอ้ที่ทำแผนนะครับอย่างที่ท่านว่าเมื่อกี้ครับทุกรถเทรลเลอร์ไปโว้วันๆเป็นขบวนไม่ต้องหลีกใครหลีกแต่พวกมันทุกกันทั้งวันเลยถามว่ายางราคาที่ประกาศนั้นพวกเราไม่ได้ขายหรอกครับขายไม่ได้เพราะรอไม่ไหวไปอยู่เป็นสามคืนสามวันใครจะรอได้เพราะฉะนั้นเงินงบประมาณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถ้าให้ดีนะครับนะผมบอกว่าให้เอาเข้าธนาคารเลย
อืม
คุณขายได้วันละเท่าไหร่น้ำยาง บอกมาเลยจ่ายกันเลยถ้าไม่อย่างนั้นพวกผมไม่มีทางได้กินเงินนี้สูญเปล่าครับขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะ เชิญครับ
ครับราคายางจะต้องขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ในสายตาของผมนะครับเพราะจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องส่งเสริมให้ถูกจุด ถูกจุดอันดับแรกก็คือ จะต้องรักษาสกยสหกรณ์กองทุนสวนยางทุกตำบลไว้
ครับ
แม้ในขณะนี้จะมีร้างไปมั่ง แต่ต่อไปสกยเหล่านี้ก็จะเป็นแหล่งผลิตภัณฑ์
ครับ
เช่นรองเท้าท็อปบูท หรือไม้กวาดยาง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำจากยางผลิตภัณฑ์จากยางเยอะแยะ
ครับ
ซึ่งผมทราบว่าประเทศอินเดียก็เขาไม่ขายยางหรอกครับเขาสร้างผลิตภัณฑ์หมด เพราะฉะนั้นจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จะต้องเตรียมอยู่สองเรื่องอันหนึ่งก็คือ ยางรมยางรม สร้างยางรมควันเสร็จแล้วก็ทำเป็นยางโรงงานยางคำปาว กับน้ำยางสด
ครับ
แล้วส่งน้ำยางสดก็ไปในรูปของน้ำยางสดเช่นถุงมืออะไรกันนะถุงมีชัยอะไรก็แล้วแต่
พอครับ
แล้วก็สำหรับยางคำปาวก็ไปในรูปของผลิตภัณฑ์ยางคำปาว เพราะฉะนั้นสถาบันการศึกษาหรือ ต่างๆนี้ก็จะต้องเตรียมบุคคลในเรื่องนี้นะครับ
ครับครับ
แล้วก็เพื่อที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ให้ได้ทุกตำบลทุกหมู่บ้านผมเชื่อเรื่องเอิญว่าราคายางจะติดประเทศไทยสืบไปครับขอขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับผมเข้าใจว่า เรื่องยางพาราไม่ใช่เรื่องใหม่นะประยงรณรงค์และคณะเคยทำแผนแม่บทยางพาราไทยมาแล้วแต่ว่าไม่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็คงจะต้องคิดกันต่อไปนะครับ